สวย สวย ว้าว สวย สวย ใส่เพิ่มอีกนิดนึง จะสวยกว่านี้
ยก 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 ยก
ว้าว
สวยไหม
สวย
ไหมคะ สวยมากเลย เห็นไหมคะ
ใส่เยอะๆ จะสวยเยอะๆ คุณครูก็จะได้ดอกไม้เยอะๆ ผีเสื้อเขาก็จะไม่กินอาหารเยอะๆ อยากให้มีผีเสื้อมาบินมาหาเราไหม อยากไหม อยาก เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกดอกไม้ให้เป็นดอกสวยๆ ว้าว สวยมากเลย เก่งๆ ทุกคนเก่งหมดเลย ทุกคนง่วงนอนไหม ง่วงไหมคะ ฮะ
ง่วงเลย
ง่วงแล้ว ถ้าง่วงต้องทำยังไง จะให้บินเป็นผีเสื้อ ต้องบิน ใครง่วงให้บินเลย ไหน ใครง่วง เมื่อกี้ใครง่วง
ฮะ ก็สวยง่วงอยู่บอกก็สวย
เออ ถ้าง่วงจะได้บินเป็นผีเสื้อราตรี บินไปหาเพื่อน ใครง่วงจะได้บินไปหาเพื่อนละ บิน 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 กระพือปีก กระพือปีก ไหน ใครง่วง มีใครง่วง
สิงโตมาเลย
ง่วงเดินออกมา ใครง่วงเดินออกมา จะพาบินแล้ว
ไม่มี ไม่มีใคร
มา ง่วงจ้า ใครง่วงมา จะพาบินเร็ว เป็นผีเสื้อ ลอยล่อง ลอยล่อง ไปชมดอกไม้เพื่อนๆ มา อ่ะ กระพือปีก เอาเข้าแถว เดิน เออ กระพือปีก กระพือปีก เออ บินไป บินไป
เดินไปดูของเพื่อนๆ
แล้วก็ดูของเพื่อนๆ หยุดดมของเพื่อนๆ ชมของเพื่อนสวยไหม
สวยไหมคะ
เออ สวย สวยใช่ไหม บินต่อไป ไปดูโต๊ะใหม่ ไป บินไป บินไป เออ บินไป บินไป
สวย
เออ มา มา ชอบของเพื่อนคนไหนที่สุด อ้าว
เปลี่ยนเปลี่ยนกันนะ
ไหน โอ้
เพื่อนกันนะวันนี้
เออ สวย อ้าว เอาบินตามมา เอาบิน บิน บิน เอาบิน บิน บิน อ้าว มาดูมุมนี้
บินไปชมดอกไม้
ชม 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 เราเป็นผีเสื้อ ตอนนี้คือเราเป็นผีเสื้อ โอ้ สวย สวยไหม สวยไหม
จะสวย
เลือก เลือกของเพื่อน อันไหนสวย
อันไหนสวยที่สุด
อันไหนสวยที่สุดโต๊ะนี้ โอ้ สวย สวย บินต่อไป บินกลับ บินกลับ บินกลับบ้าน บิน บิน บิน
บ้านตัวเอง มาบ้าน
ใครง่วงบินเลย ใครง่วงบอกบิน บิน บิน
ไม่ใช่จุดหมาย
มาบิน บิน บิน เราจะบิน บิน บิน แล้วก็ดม ดม ดม อ้าว ดมด้วย ดอกไม้หอมไหม ได้ เอากลุ่มนี้ชอบของเพื่อนอันไหนที่สุด
นั่งดีๆ ชอบตัวไหนคะ
ชอบอันไหน ชอบอันไหน
อันนี้ไหมคะ
เออ อ้าว ใครง่วงอีก มีใครง่วงอีกไหม ฮะ กลับที่ลูก
โชว์หน่อย โชว์